เพิ่งเล่นได้2 อาทิตย์เอง โอเค
อ่ะใช่ครับแต่มีศึกษามาบ้าง
โอเค โอเค ปกติเล่นเซตไหนเซตนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เอา RD ออกได้ไหมใส่ดิ้นฮุก งั้นเราเล่นเซตนี้ไปก่อนนะผมเดี๋ยวผมดูคุณเล่นก่อนดีกว่าเกมหนึ่งคุณเล่นไปเลยตามสไตล์ของคุณเลยคุณเล่นยังไงคุณเล่นไปเลยนะผมจะดู แล้วเกมหน้าเราค่อยว่ากันเพิ่งเล่นได้2 อาทิตย์มองหลังได้ยังเนี่ย
อ่า ได้สัก60%แล้วกันครับ
โอเคครับโอเคครับโอเค
<chuckles>
ดีกว่าไม่ได้เลย อันนี้เล่นเล่นเองเลยนะผมไม่สอนนะผมไม่พูดนะเล่นเองเลยครับผมอยากรู้เฉยว่าเล่นเล่นยังไงแบบไหน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเกมหน้า ถ้าไม่ใส่มองไม้เล่นได้ไหม
อ่า ต้องลองดูครับแต่ถ้าไม่ใส่มันไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ <chuckles>
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ไอรอน รูน เพื่อนน่าจะพังรูนอยู่
อ่ะกูเข้ามาแล้วในรถไงต่อเนี่ย
ชักกี้เหตุการณ์แมงมุม
ตอนนั้นกูรำคาญเสียงไอ้เหี้ย
เดินก็ได้นะไม่ต้องวิ่งเดินเก็บสปินไว้ เก็บ cooldown sprint วิ่งเลยก็ได้ให้เหลือไว้นิดนึงนะเพราะเราไปจับเครื่องอ่ะมันก็จะติด cooldown หมดกำลังอยู่ดี
แต่แมตช์นี้มันดูเงียบสงบจังเลยนะครับ <chuckles>
เมื่อกี้ที่แนะนำไม่ใส่ดิ้นฮุกเนี่ยถ้าเรามีดิ้นฮุกเราสบายแล้วต่อให้เราโดนแขนก็ชิวๆเพราะเราได้ช่วยเพื่อนแล้วทีหนึ่ง มันไว้ช่วยตัวเองได้อะโดยที่บอกเวลาเราโดนแขวนแต่เพื่อนไม่มาช่วยเราเรายังดิ้นเองออกมาเองได้อะ ที่อยากให้ใส่อะ
ใส่มาแทนรูปหัวใจใช่ไหมครับ
ได้ใส่แทนอะดรีนาลีนก็ได้
ก็ซื้อเข้าไปเลย นี่ไง แสดงว่าเข้าช้าจัด นี่ไง เออเข้าช้าชิบหาย อ่ะแล้วกูก็หลุด
ใช้มองไม้ไม่คุ้มอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าในแมสที่เราโดดหน้าต่างเมื่อกี้บ้านมันไม่มีในนั้นอ่ะ
ครับ
แต่หลักมันต้องฉีกไปเลยไม่ต้องไปวนแล้วมันโดดหน้าต่างได้เขามันข้ามเราก็ฉีกไปหาไม้เล่นเลย เรายังมัววนแบบไปโดดหน้าต่างอยู่ทั้งที่เรามีมองไม้เราใช้มองไม้ก็เหมือนไม่ได้ใช้เนี่ยเกมเนี้ย หลักๆเลย เนี่ยดีไม่ทำงานไม่ได้ใช้อีกอะดรีนาลีน
อืม
เดี๋ยวเราโดดออกหน้าต่างไปเมื่อกี้ซ้ายมีไม้ขวามีไม้ด้านขวาทางนู้นอ่ะเราเห็นอยู่แล้วแต่เราไม่ฉีกอ่ะเรายังเลือกที่จะวนอยู่ในหน้าต่างนั้นที่ไม้มันไม่มีในแมสเนี้ย
เว้ย
มันแทบไม่มีผลเลย
อ่า
เวละ
<chuckles>
มีลุกครบไปครบไปมันน่าจะเป็นไล่เพื่อน ไหนหาไปดูเพื่อนอีกสองคนอยู่ไหน คนนึงเปิดประตูอยู่นู่น เราเดินนะอย่าวิ่งนะเก็บสปรินไว้นะ
ได้ครับ
ยังเข้าเกมมาได้แม่งหลุดมารอบนึงแล้วเนี่ย
ต้องแอบก่อนแอบหาที่แอบฮิวกับมันอะ มันไปมันหามันรู้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ฮิวดิฮิวเองดิกระเป๋ามีฮิวเองเลยฮิวเองเลยเหลือนิดเดียวเองฮิวเอง
อ๋อผมนึกว่ามันต้องรีใหม่
กลับมาลองให้เจ็บนะวิ่งไปเลยไม่ต้องฮิวมันเดี๋ยวเจ็บฟรี ถ้ามันแขวนเราจะติดปอกกระบังนะถ้ามันแขวนอะเราต้องไปไกลๆจากนี้ก่อน เพราะเรามันมีโปรชักกี้อะอ๋อไม่ปลดนี่หว่าอ๋อเพื่อนไอ้คนที่เคยขามุมมันล้มอยู่ แต่มันจะย้ายขามุมมาอยู่ที่ใครคราวนี้รอดู รอเพื่อนก่อน ไปช็อตนี้ไปช่วยต้องมาช่วยแล้วช็อตนี้เพื่อนวิ่งประตูแล้ว ไม่ต้องไปอยู่นะปล่อยให้มันวิ่งไปประตูเลยก็ได้มันไปประตูให้มันไปประตูเลยเดี๋ยวบอลโล่หมด เอ้ามันแทนที่จะวิ่งไปประตูมันไม่ทันหรอวะ ไปรอบล็อกมันอะ
กูเอาเท่าที่มีไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยอย่างงี้ โอเค อ่ะสวยลายยากว่ะ
มึงใจเย็นก่อนไอ้เหี้ย กูยังไม่ทันได้เข้า แต่เข้าไม่ได้ รอแป๊บนึงรอแม่งโหลด
อีนี่ยืนมอง ออกเลย
เฮ้ยกูได้เงิน 10,000 เท่าไหร่อ่ะหนึ่ง
โทษเราไม่ได้ต้องโทษเพื่อน ไอ้นี่วิ่งมาช่วยบล็อกก็ยืนมองอยู่หน้าประตู หลักๆเลยมองไม้ใช้ไม่คุ้มอ่ะ
อะไรนะ ปลูกผักเหี้ยอะไร
บางจังหวะมันควรฉีกเลยอ่ะไม่สมควรที่จะไปวนทั้งๆที่ในแมสนั้นเราก็รู้อยู่แล้วมันเรามีมองไม้แต่มันไม่มีไม้อ่ะ
ไม่มีผักให้กูปลูกเลย
คือเอาออกหรือเปลี่ยนนิสัยดีครับ <chuckles>
เปลี่ยนเอาออกก็ได้แต่ว่าถ้ากลัวเล่นไม่ได้อ่ะดิ
ไปตากผ้า เป็นพ่อบ้านที่ดี
จะลองดูไหมลองไม่ใส่ดูไหมอ่ะ
ได้ครับต้องเป็นอะไรครับ
ลองดูใส่ดิ้นฮุกไปใส่ดิ้นฮุกไป เวลาเรานั่งปั่นเครื่องเนี่ยเราก็มองซ้ายมองขวามองรอบๆอ่ะมองดูว่าตรงไหนมีไม้ตรงไหนมีไม้เราก็คิดว่าถ้ามันมาตรงนี้เราจะไปตรงไหนมันมาตรงนี้เราจะไปตรงไหนอ่ะ
ทำไมกูยังเข้าไม่ได้ มึงเอา
เราก็มองล่วงหน้าไว้อ่ะ เราไม่มีมองไม้ก็จริงแต่เราสามารถสังเกตได้เวลาเราเดินผ่านอะไรก็ตามอ่ะที่มันรู้ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีรอบเล่นตรงนี้มีหน้าต่างที่มันจะเป็นคอมโบกันได้เราก็คิดไว้ก่อนล่วงหน้าไว้เลยอ่ะ
ใครมันหาเล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าปรสิตเยอะ ค้างไปเลย
ถ้ามาจากซ้ายเราต้องไปทางขวาเราต้องไปตรงไหนต่อแล้วยังไงต่อถ้ามาจากขวาเราไปซ้ายเราไปยังไงต่อเราต้องคิดไว้เลยอ่ะถ้าเราไม่มีมองไม้อ่ะ
พูด
เราเอามาเราก็เหมือนไม่ได้ใช้อ่ะเมื่อกี้ พูดเลย
<chuckles> โอเคครับ
คือมองไม้เนี่ยมันให้รู้ว่ามันมีไม้ต่อตรงไหนบ้างเราเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราสามารถไปวนตรงไหนได้บ้างแต่เราเมื่อกี้มันคุณไม่ได้ไปเลยอ่ะคุณโดดหน้าต่างก็วนอยู่หน้าต่างอย่างนั้นทั้งที่ในแมนมันไม่มีไม้อ่ะ
เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟกันหมดก่อนก็ได้นะจริงๆอ่ะ เฮ้ยโคตรนานอ่ะ
แต่ซ้ายมีไม้ขวามีไม้คุณเลือกที่จะไม่ไปคุณเลือกที่จะวนต่อทั้งที่ไม้มันไม่มีอ่ะมันใช้ไม่คุ้มอ่ะ
ค้างอยู่ที่ห้าง
เอาไปก็เหมือนไม่ได้เอาไปอ่ะเมื่อกี้ ถามว่าดีไหมมองไม้ดีนะดีมากด้วยดีมากๆเลยแหละ
แม่ค้างไปเลยขนาดออกยังค้างอ่ะ
แต่เพียงแค่ว่าใส่ไปแล้วมันติด คนถ้าบางคนถ้าติดแล้วถอดไม่ได้ถอดแล้วเล่นไม่ได้เลยนะ แต่มันดีมากเลยอ่ะดีสำหรับมือใหม่มากๆเลย
เฮ้ยกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
แต่ถ้าติดแล้วก็ติดจริงๆถอดไม่ได้จริงๆถอดไปปุ๊บไปไม่เป็นเลยว่าไปตรงไหนต่อไปเล่นยังไงต่อ
เออเวลากดโซโล่จะไม่รู้ว่าเพื่อนใช้แผ่นไม้ตรงไหนไปบ้างก็เลย ติดไว้ <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเดินออกขวาไปเอาขวาทางสวนอันนั้นแหละ
แล้วทำไม
น่าจะ stealth มีโอกาสเป็นวินวอลหรือไมเคิลนะ
อ่ะไหนอ่ะทีละเชอร์กูอยู่
มีโอกาสมีโอกาส ระวังมาจากนะ
มีสปินต้นเกมคนเดินก่อนหรือว่าวิ่งไปเครื่องเลยครับ
ควรเดินเดินก่อนก็ได้ครับเดินก่อนก็ได้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเสียง ลินเหรอ เทโทเทมเหรอ เราพยายามอย่าให้เขาเจอเราก่อนอะลำดับแรกอะเราพยายามต้องเนียนๆไว้ก่อนก็ได้ เราอย่าเพิ่งปัดก็ได้นะเรารอก่อนก็ได้นะรอให้มันเจอใครก่อนลูน
มันเป็น ยาว
เหมือนจะเจอเพื่อนแล้ว
เหี้ย
ปั่นเลยถ้างั้นปั่นเลย เสียงเหมือนลิน
แม่งโคตรปัญญาอ่อน
ฟังเสียงลินอ่อนไหมรู้ใช่ไหมว่ามาซ้ายมาขวาว่าเราฟังได้อะรู้ใช่ไหม
อ่า
รู้ไหม
ต้องน่าจะรู้ครับแต่ว่า
อ๋อครับครับ
โดยกูไม่ทำคลาสสิกเหี้ย
อาจจะเซ็นไม่ได้ <chuckles>
โอเคโอเค แต่มันสามารถฟังได้ว่าเฟดมาซ้ายหรือมาขวาถ้าเป็นลิน แต่น่าจะลินมั้งเท่าที่ได้ยินเสียงหัวใจเมื่อกี้ตอนแรก
แค่ปืนไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นลินแหละ เนียนไปรอช่วยได้ไหมปล่อยเลยเครื่องนี้ปล่อยไปเลย ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ perk นี้ไม่ได้เอาไว้ trade perk นี้เอาไว้ช่วยฟรี แบบช่วยฟรีๆโดยที่เราไม่ต้อง trade อะระวังเขาเห็นนะ แอบไว้ในห้องนี้ก่อนก็ได้แอบไว้ก่อน น่าจะแขวนในห้องนี้แล้วไม่ในห้องนี้ก็ตรงกลางข้างบน
อันไหนโดนเปิดเซิร์ฟมา
ขึ้นกลับไปขึ้นบันไดได้ปะข้างหลังซ้าย
เนี่ยเหรอครับ
ข้างหลังข้างหลังครับทางที่เราเดินมาเมื่อกี้เลย
เออนั่นแหละ
ค่อยๆไปไม่ต้องรีบค่อยๆไป perk นี้มันไม่จำเป็นต้อง trade อ่ะมันเอาไว้ช่วยฟรีอ่ะ วิ่งไปเลยก็ได้นะวิ่งไปเลยกระปิ้นไปเลยก็ได้ ออกซ้ายนี้ก็ได้
มารูนู
ซ้ายนั่นแหละแล้ววิ่งตามลงตรงระเบียงไปเลย แต่อันนี้จะมีไม้ safe 100ก็คือแผ่นเนี้ย safe 100%
จะประมาณ
ปั่นเครื่องนี้ก่อนก็ได้ค่อยไปซ้ายมันกลับมา กลับไปปั่นเครื่องเดิมก็ได้ครับ ซ้ายเลย นะครับลงมาตามบันได
กูไม่ต้องเข้า กูไม่ต้องใช้เดย์นั้น
ออกมาซ้ำแล้วนี่ จะโดนโซนเครื่องอ่ะดิอ๋อฝั่งนู้นเสร็จนี่หว่าสวยเลย เดี๋ยวตรงนี้เสร็จอีกเครื่องนึงก็เหลือตรงน่าจะเหลือตรงกลาง2เครื่อง เอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน
อ้าวกูเข้าอย่างไวอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องมันจะล็อกมันนี้เปิดอีกามั้ง อ่ะรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว10 วิ
เฮ้ย
วิ่งไปเลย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 วิ่งไปเอาระยะได้กันวิ่งไป วิ่งยาวๆไปเลย
มันปรับช่างยังไงนะกูลืมละ
รอกลับไปปั่นรอกลับไปปั่นได้รอกลับไปปั่นได้มันทื่อเดี๋ยวมันก็กลับไปที่เสา ป๊อป
ช้างช้างช้าง ช้างช้าง ช้าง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 ไง
ไปเลี้ยวประตูที่2
ไปเลี้ยวประตูที่สอง
ไม่ทันไม่ทันละ พับเลย แต่ฟังเสียงเราฟังเสียงเอา
ไม่แล้วไม่ทันแล้ว
อันนี้
ฟังเสียงเอาครับว่ามาซ้ายมาขวา
มันทรง RL ครับอ่ะเนี่ย
เดินเก็บสปรินได้นะเดินเก็บสปรินจังหวะสปรินอะ เดินเก็บสปรินไปก่อนออกห้องนี้ไปก็ได้วิ่งตรงไปวิ่งออกไป เพื่อนต้องการทำเครื่องนู้นอะ เดี๋ยวซ้าย
อย่าบอกว่า
วิ่งเลี้ยวซ้าย แล้วเครื่องแล้วไม้นี้พับไปเลยนะไม่ต้องรอนะพับไปเลยนะ
shader กูไม่สามารถอันนี้ได้นะ
เลยเหรอครับ
วิ่งไปก็ได้วิ่งไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันเฟด โดดต้องโดดลงเมื่อกี้เลี้ยวขวา เราพยายามจำไม้ safe ให้ได้อ่ะดัน อยู่หน้าไม้ไม่ได้อยู่หน้าไม้เมื่อกี้ไว้ เดี๋ยวมันได้ยินเสียงร้องฮิวเลยฮิวตรงเนี้ยฮิวเลย มานะมาเหมือนมานะเสียงเหมือนเสียงมาอยู่ด้านนอก ไม้ตัวนี้จะ safe แล้วก็ไม้ที่เราวิ่งลงบันไดมาเมื่อกี้มันจะเป็นไม้ safe 100% อ่ะ
แล้วใครสั่งใครสอนให้มึงจ้างจุดเปิดวันนี้ไอ้เหี้ย
หัวหมู เครื่องไหนเสร็จวะ โอเค
ขอเปลี่ยน shader pack ก่อนแป๊บนึง
ไปปั่นข้างหลังได้ปะข้างหลังข้างหลังเครื่องนี้ปล่อย มัน
ข้างหลัง
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาแล้วในห้องข้างหน้านี้มันจะมีเหมือนมีเครื่องอยู่ซ้ายมือเรา เฮ้ยมันมา มันจะลงมาโซนเครื่องมันจะลงมาดู อ๋ออยู่บนหัว
อุ๊ย
อ๋ออยู่นี่นี่ว่ะ อ๋อตรงนี้ไม่มีเหรอน่าจะงั้นน่าจะห้องสมุดละ เดินไปเรื่อยๆนะอย่าวิ่งนะเก็บสปรินไว้
ห้องสมุดนี้ตรงนี้หรือตรงนู้นนะครับ
เนี่ยห้องสมุดอยู่ขวามือเราข้างหน้าเลยเนี่ยให้เพื่อนไปปั่นไปเครื่องนี้ปล่อยมัน เราปั่นอ๋อเสร็จไปแล้วนี่หว่าห้องสมุดอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
อีกเครื่องอยู่ไหนวะ
กูใช้ shader ของมันเองใช่ปะ
ตรงกลางสองเครื่อง
frame rate กูเหลืออยู่ประมาณ 40%
มีตรงนี้กับข้างล่าง
อ่าฮะ ดูในห้องข้างหน้านี่หน่อยมีไหม ไม่มีว่ะน่าจะฝั่งตรงข้ามแล้ว ห้องเทพข้างล่าง
ตอนเนี้ย frame rate กูอยู่ที่ประมาณ40อะ
นี่เครื่องจะเสร็จแล้วไอ้เครื่องอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่กูเปิดที่อะไรมาด้วยเนี่ย
อ๋อนี่อยู่นี่
นี่หรือเปล่าครับ
ปั่นเลยก็ได้
มันไม่ไปตัดต้นไม้ทีเดียววะ
ปั่นข้างบนเสร็จ
เอาละโลดกูใช้ shader ของมันเองนั่นแหละ
วิ่งเลยวิ่งให้เปิดเลยวิ่งไปเลย
กูใช้ shader ของมันเองแล้วนะโลดนะเฮียไปแล้วกูอะ
ออกเพื่อนเปิดแล้วไปเปิดประตูด้านหลัง
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเจอเราได้อะไม่เป็นไรหรอกเรามีดิ้นฮุก
อ๋อเขาเล่นกับเพื่อนอยู่ตรงนี้
ไปรอบล็อกไปรอบล็อกเดี๋ยวไปรอบล็อกให้มัน วิ่งตามมันไปเลยวิ่งตามมันไปได้นะ เก็บสปินได้ไหม99ได้ป่ะเก็บ99แล้วเราก็วิ่งอ่ะ ถ้ามันมาเราก็แค่เดินนิดเดียวแล้วเราก็สปินเลยก็ได้ เดี๋ยวขวา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ช่วยเปิดประตูก่อนเปิดประตูให้มันก่อนขวามือ นั่นแหละ นั่นแหละตรงไป แล้วแขนตรงไหนวะเนี่ย
เรื่องของกูไอ้เหี้ย
แขวนข้างบน เปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลยวันนี้เปิดไปเลย ไปมันสองคนตรงนั้นให้มันช่วยกันไม่รู้จะช่วยได้ไหมแต่เราก็ขึ้นบันไดซ้ายมือข้างหลังเนี่ย วิ่งไปเลยนะวิ่งไปเลยนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ไปช่วยมัน
ให้กูปรับให้ปะเหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปช่วยเลย trade ได้อะ trade ได้ trade ได้ trade ช่วยเลยฟรีไม่ต้อง trade ฟรี พับเลยพับ สวยวิ่งไปเลยยาวๆมันไม้ safe อยู่แล้ว
เราอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยทำไมมันมีที่กู
มีควรเปลี่ยนอะไรไหมครับ
ก็โอเคแล้วนะเรารู้แค่รู้จังหวะเล่นถ้าผมไม่บอกอ่ะรู้ไหมว่าควรเล่นยังไงอ่ะพูดถึงอ่ะ
อาจจะมีหลง map บ้างนิดนึงนะครับ
วางไว้กูวาง
มันอย่างนี้แหละแรกๆก็จำไม่ได้หรอกมันต้องเล่นนาน
เฮ้ยเหี้ยมันต้องใช้ที่ขุดหินหรือเปล่าไอ้เวร
ก่อนจะจำแมปได้อ่ะ มันต้องใช้การจำอ่ะอีกนาน
มีแค่สองก้อน
ต้องเล่นอีกนานครับ
อย่างฮา
กว่าจะจำแมปได้อะไรได้อ่ะ
มันมายังคู่บน
แต่ไม่นานมากหรอกเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จำเราก็จำได้
มันคืออะไรอ่ะ
มีด่านอะไรใส่ไปป่ะ offering
โอ้ shader มันอย่างสวยอ่ะ
ก็มี
shader จริงๆของมัน
map เหรอครับ
กุญแจเขียวมีป่ะกุญแจสีอันนั้นก็ได้แม็กมิลานนะแม็กมิลานเมื่อกี้นั่นแหละอันบนอันที่3นั่นแหละ
กุญแจเขียว อันที่สามอันนี้
นั่นแหละนั่นแหละ ด่านหลักๆจะเล่นง่าย แล้วผมจะดูเดี๋ยวผมจะดูเล่นนะเกมนี้ผมจะไม่พูดจะไม่สั่งนะ หลักๆเลยคือ ข้างๆจอซ้ายเราฝั่งซ้ายมันจะมีไอคอนบอกอยู่แล้วว่าใครทำอะไรอยู่ ถ้าเพื่อนจุกอยู่หรือเพื่อนปั่นอยู่เราเป็นคนตัวช่วยเราก็ต้องเนียนไปช่วยให้ได้อะไรแบบนี้ โดยที่มันมีไอคอนบอกอยู่แล้วอะแล้วผมค่อยเสริมให้เล่นเองเลยก็ได้เล่นเองเลยแล้วผมจะค่อยเสริมให้นิดหน่อย แต่อันดับแรกคือ
ขอบคุณครับ
เนียนก่อนเนียนก่อนให้เจอเพื่อนก่อนโดยที่เราไม่ต้องเปิดตัวเปิดเพราะเราเป็นตัวช่วยเราจะได้ใช้ดิ้นฮุกไง พยายามเนียนๆให้ได้ก่อนจังหวะแรกอย่าเพิ่งรีบไปเปิดจุดเล่นนะเขา
ก็คืออย่าเพิ่งรีบซ่อมใช่ไหมครับ
ใช่เราต้องเนียนให้ได้ก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะเข้าเลยเนี่ยมีแค่ดาบหินกูเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ให้เพื่อนมันเปิดไปกันก่อนไม่เป็นไรเราพยายามเนียนๆหาที่เนียนก่อน
ไม่เจอก็ช่างมา
ผมจะเจอเพื่อนแล้ว
โอเคงั้นเราก็ไปปั่นเลย ถ้าเจอเพื่อนแล้วเราก็ปั่น เนี่ยนั่งปั่นเราก็มองไปเนี่ยอย่างแมทเนี้ยหน้าต่างเราสามารถไปโดด combo กันได้เห็นปะรวมถึงไม้แผ่นนี้ด้วย
โหลด
ไปโดดหน้าต่างฝั่งซ้ายมือนะแมทเทพอ่ะมันเป็น combo กันอ่ะ
แล้ว
เราสามารถทำให้มันเป็น combo กันได้เราพยายามมองรอบๆเวลาตรงนั่งปั่นโดยที่แบบไม่ต้องนั่งมองแต่เครื่องเราพยายามโฟกัสหลายๆอย่างอ่ะ
ทอสคราฟไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว ฮ่า ทอสนี่คราฟไม่ได้ด้วยกูพูดเลย
ไกลไม่ต้องรีบไปช่วยก็ได้เผื่อเพื่อนมันใกล้ให้เพื่อนมันช่วยอ่ะเพื่อนใกล้เดี๋ยวเพื่อนมันก็ช่วยกันเองเราปั่นไปก่อน เราเก็บไว้ช่วยเฟสอื่นก็ได้ไม่ต้องรีบ
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูคราฟไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ได้ครับ
ขาวสวิต
กูบอกเลยว่าอยู่แบบพอเพียงมากกว่าไอ้ map ที่ map ไอ้ mod ที่แล้วอ่ะกูพูด เหี้ย
เวเกอร์ ให้เพื่อนมันเล่นไปเราอย่าไปเปิดตัวเพื่อนมันเล่นไป
มึงรู้หรือเปล่าเราไม่ได้ขุดข้างล่างอ่ะ
เข้าตู้บ้านฟ้าได้นะ เพราะเดี๋ยวเพื่อนมันมาแน่กะแล้ว กะไว้แล้วว่าเพื่อนมันลากแน่ ปล่อยให้มันเล่นไปก่อน
เฮ้ย
โดยปกติฆาตกรเขาไม่เปิดตู้ใช่ไหมครับ <chuckles>
นี่แร่อะไรวะ ไอ้โรดนี่แร่อะไรอ่ะซิลวันคืออะไร
มันก็ไม่เปิดหรอกถ้ามันไม่เห็นอะ
มันต้องใช้ pickaxe iron
แต่เริ่มมาต้นเกมเดินไปเข้าตู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำ บางทีเขามี
โอเคครับ
perk 9 วิมันมี perk เห็นอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้
มันต้องใช้ iron ไอ้โรด
เขายังวนอยู่
ก็ปล่อยมัน
<chuckles>
อีกาต้องขึ้นทั้ง3ตัวก่อนมันจะแจ้งเตือน
ไอ้ห่าไอ้โรดกูบอกว่ามันต้องใช้ iron มึงมีไหมอันนึงกูมีแค่สองอัน
น่าจะมาแล้วตัวหนึ่งดูบนหลังตู้ให้หน่อยมีป่ะ ยัง
ยังครับ
ที่ขุด iron
มันจะไปแล้วครับ
ค่อยๆออกเลยแล้วก็ไปปั่นเครื่องเดิม
แล้วก็ขุดแร่เฮียนี่ไม่ได้
แต่จริงๆแล้วเข้าตู้ไม่แนะนำเหมือนกันอะถ้ามันโดนคือมันโดนจกเราไม่มีโอกาสแก้ตัวแต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราโดนตีเรายังมีโอกาสแก้ตัวกับเขา รอบสองอะเราจะโดนตีแค่ทีเดียวอยู่แล้วเราไม่ล้มอยู่แล้วอะแต่ถ้าเราอยู่ในตู้เราไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยเราโดนแขวนเลยทันที
ก็ที่ขุดเหล็กไงไอ้ควายเอ้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเล่น ไมน์คราฟคลาสสิกรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เท่าที่ดูนี่ถ้าจะเรียนรู้ต้องเรียนรู้นั้นณเวลานี้เลยอะ
ช่างแม่งกูขุดเหล็กล่างแล้วไอ้เหี้ย
เพราะ ID AR ยังไม่สูงเรายังเจอ killer ที่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ช่ำอะไรขนาดนั้นอะ ถ้าพอ MR สูงไปเจอช่ำๆแล้วเราจะเรียนรู้อะไรยากแล้วเราต้องเรียนรู้แต่ตอนนี้ เพื่อเอา
ก่อนหน้านี้ก็ศึกษาของคุณเอกมาครับที่เล่นได้ก็คือดูของคุณเอกมาเลย
นะครับ
<chuckles>
ประมาณนั้นแหละครับ ค่อยๆค่อยๆเนียนไปช่วย รอเพื่อนไปก่อนก็ได้นะครับรอให้มันเล่นไปก่อน เพื่อนเปิดตัวเดี๋ยวเราช่วยกับไกลเดี๋ยวมันต้องเทรดอีก ให้นั่นวิ่งไปช่วยแล้วปล่อยมัน
ก็น่าจะกำลังวิ่งไป
มันช่วยได้ก็ปล่อยมันเดี๋ยวเราซ้ำเครื่องมันอะที่มันปั่นเมื่อกี้
กูเจอแล้วไอ้เหี้ยเหล็กแล้วแต่กูไม่สามารถขุดได้ไอ้เหี้ย
แต่จริงๆแล้วถ้ารู้จังหวะการกะระยะของสปรินได้ ก็วิ่งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องมาเดินเก็บสปรินกันนะวิ่งไปเลยแล้วค่อยมาเดินเก็บ ออกกำลังเอา
กูหาเหล็กยังไม่เจอเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ครับเดี๋ยวลองกะเวลาดู
น่าจะเหลือเครื่องบ้านใหญ่ขวาบนซ้ายบน
เอาแล้วกูค้าง
ไม่ก็บนกลาง
วัด เจอเหี้ยอะไรวะ
ข้างหลังเครื่องน่าจะอยู่ข้างหลัง ข้างหลัง นั่นแหละ
แล้วกูค้างไปรอบนึง
ในบ้านใหญ่น่าจะมีเครื่องหนึ่ง
เจอเหี้ยอะไร
วิ่งเลยก็ได้นะไม่ต้องไปเดินเก็บสปรินแล้วครับ ซ้ายมือเครื่องอ่ะไม่มีน่าจะอยู่บนกลางป่ะ
อะไรมึงอะรถ มันก็ปรสิตไงล่ะน้อง
มี นี่คือขวาบน
เฮ้ยแล้วอันนี้ตายแล้วเขาเวลตกด้วยใช่ไหมกูยังไม่เอาแล้วกันนะเวล
ฮุกเครื่อง เนียนไว้อยู่แถวนี้ก็ได้ครับเนียนไว้ในแมสนี้ก็ได้เนียนรอช่วยเดี๋ยวยังไงก็ล้มแน่นอนนะผมว่า ในแมสนี้มาไม่มีแล้ว
อ้าว
เอ้ยกูเชิญพวกมึงเข้าแล้วอ่ะเข้าดิเข้าปาร์ตี้ดิ
เหมือนเพื่อนจะหลุดแล้วเหมือนกันครับ
ไอ้พวกมึงเข้าปาร์ตี้กันเป็นปะ
น่าจะไปเครื่องหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
กดทีออกมากดที กูจะไม่เจอเหล็กเลยจริงๆเหรอไอ้เหี้ยอันเดียวเองไอ้ ถ่านแม้แต่ถ่านนิดนึงกูก็ยังไม่เจออ่ะมึงคิดดูแล้วกันนะไอ้เหี้ย
นะไอคอนข้างๆมันมีบอกอยู่แล้วครับว่าเห็นไหมว่าใครทำอะไรอยู่ ไอคอนเด็ดโดนไล่อยู่ ขาให้มันเล็กๆกระดิกกระดิกก็คือ killer ไล่เพื่อนเราอยู่ มันมีบอกหมดครับนะอีกคนนึงเปิดประตูอยู่เราก็แค่ไปรอช่วยมัน
ไอ้หมีกูเจอไอ้ไม่ใช่ไอ้โลกกูเจอน้ำว่ะ
น่าจะออกได้ครับ
กูเจอน้ำแทนว่ะ เป็นน้ำที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไปเลย ใช่
นี่แหละเล่นอย่างเงี้ยพยายามแค่ไม่เร่งจังหวะตัวเองมากเกินไปแบบว่าไม่ใช่ว่าเรามีดิ้นฮุกแล้วเราจ้องแต่วิ่งจะไป trade เพื่อนให้เพื่อนลงมาแล้วเราโดนแขวนแทนนี่มันไม่ใช่อ่ะ trade พวกนี้คือถ้าได้ช่วยฟรีมันจะดีมากครับ perk มันจะได้เปรียบมากแล้ว perk มันจะโหดมากถ้าได้ช่วยฟรีแล้วเราสามารถดิ้นฮุกได้โดยที่ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องมาช่วย
กูขุดไปก็ไม่เจอ
แล้วมันดูแลตัวเองได้ด้วยถ้าเราช่วยได้แล้วทีนึงอ่ะ
บล็อก บล็อกเต็มตัวกูไปหมดแล้วตอนนี้
เราไม่ต้องไปง้อเพื่อนนะไม่รู้ว่ามันจะมาช่วยไหมเราก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดิ้นออกมาได้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ดูจังหวะการเล่นนี่เวลา นั่งปั่นเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกอ่ะพยายามเนียนมอง
เผลอๆกูอาจจะเจอเพชรก่อนก็ได้นะเนี่ยโลกนี้
รอบๆว่าเราเล่นเขามาซ้ายเราไปขวาเราจะไปยังไงเขามาขวาเราไปซ้ายเราจะไปยังไงเมื่อกี้แบบที่ผมบอกมันสามารถเรามองจุดให้มันเป็นการ combo ของแมสได้เราสามารถมาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละครับหลักๆเลยก็แค่นี้ก็
อืม
นี่ผมก็ว่าดีนะเนียนแต่ในอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องจุกเก่งเนี่ยก็รอด เนียน killer ไม่เจอคือเรารอดจบเลยครับง่ายๆ
แต่พอเล่นประมาณนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันครับ <chuckles>
ใช่ มาประมาณนี้พยายามไม่แค่ไม่เปิดตัวเรารู้จังหวะการเล่นของเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กูพังละไอ้ จบแล้วกู
โดยที่ไม่ต้องมาเร่ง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 เกมกับ อย่าไปทำเกมให้เข้าทาง killer
โลดมึงลงมาหามึงลงมาหากูดิ มึงลงมาหากูดิ
เราต้องให้มันเดินตามเกมเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องจู๊เก่งครับผมบอกเลย
อืม
แค่เราแอบเก่งๆแอบปั่นแอบช่วยให้ได้ killer ไม่เจอเราคือเรารอดแล้วแค่นั้นคิดง่ายๆแค่ killer ไม่เจอเราคือเรารอดแน่นอน มันเจอคนเก่งมันไม่กลัวหรอกไม้หมดก็เสร็จมัน กลัวคนแอบ killer อะถ้ามันจะด่ามันจะด่าคนแอบมากกว่าคนจู๊อีก มันหาไม่เจอมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หลักๆเลย
อา
ไม่โหลดโหลดมา
ประมาณนี้แหละครับ
โอเคครับ
ถ้าสงสัยอะไรถามได้ละแต่นั้นมันก็มีแค่นี้ถ้าจะเรียนรู้ผมว่าควรเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้
ตรงนี้ต่างหาก
ว่าด่านตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไงไม้
ไม่รู้จะลงไปทำเหี้ยอะไรแล้วก็โหลดเพื่อน
save ของแต่ละด่านมันเป็นด่านแบบไหน
เจอเหล็กก็ขุดไม่ได้หรอกเจอไอ้เหี้ย
อย่างไอ้ด่านที่เจอลีเนี่ยมันด่านนั้นมันจะมีไม้
แม่งขุดยาก
save เลยหลักๆอยู่ประมาณ3แผ่น สามที่ตรงนั้นด่านนั้นน่ะ ถ้าจะเป็นไม้ save เลยนะ
ไปมึงมาช่วยกูขุดตรงนี้ดีกว่าไอ้
แบบ save 100% ประมาณนั้นแหละเราถ้าเรียนรู้ต้องเรียนรู้ตอนนี้ถ้า
อืมโอเคครับ
MMR เราสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
เฮ้ยมาแล้วว่ะประธาน
จนสูงไม่สุดแล้วคราวนี้มันจะยากแล้วผมว่ามันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
อืมได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะทำคอนเทนต์
พิษณุโลกมาแล้วว่ะ
กับเกมนี้เหมือนกันก็เลยเดี๋ยวน่าจะต้องเริ่มศึกษา
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทำคลิปแนวนี้ไปสนใจมาถ้าทำคอนเทนต์นี้มาเลยมาหาผมเลยคอมมีพร้อมทุกอย่างมาแต่ตัวเดี๋ยวผมจะนั่ง train ข้างๆอย่างนี้เลยสนใจไหมถ้าสนใจทักแฟนเพจมาได้เลยครับผมทำให้ผมจัดให้คอนเทนต์นี้ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ก็ทำหาคอนเทนต์ทำอย่างนี้ทำไปก่อนดีกว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมนั่ง train ข้างๆแบบเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะสอนเลยว่าจังหวะควรเล่นอะไรแบบไหนเดี๋ยวนั่ง train ข้างๆสนใจทักแฟนเพจมาได้ครับเดี๋ยวจัดให้โอเคนะ